สวัสดีทุกคนก็เลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีคลิปลงนะครับทุกคน <laughs> ผมเลยมาถ่ายทิกเกอร์ คือมีคนบอกว่าอยากเจอทิกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ว่าผมขออภัยในเสียงที่มันไม่ดีนะครับ ซึ่งหูฟัง iPhone ของผมไอ้นี่นี่แหละ มันเป็นคนกัดอันละ1,000 กว่าบาท มันกัดทิ้ง <laughs> แบบว่าผมตื่นมาปุ๊บ เอ้า หูฟังขาด นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละทำอะไรทิกเกอร์นอนนะนอนเหรอทิกเกอร์ เฮ้ย นี่ดูกล้องเงื้อเงื้อ <laughs> อะไรนี่ทิกเกอร์นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นหน้าของไอ้ดื้อนะครับ ดื้อประจำบ้าน เพราะว่ามันดื้อมากเลยครับไอ้ตัวนี้ <laughs> ดูมันมองดูมันมากล้องอะไรเหรอมีอะไรเหรอ ควรจะหลับจะนอน <laughs> ซึ่งมันก็เป็นแมวที่น่ารักอยู่นะครับ นี่น่ารักนะแต่ว่ามันดื้อไปหน่อยนะครับ คือมันเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้เนี่ยตัวผู้เงี้ยเงี้ย <laughs> นี่นะครับทุกคนสำหรับใครที่คิดถึงบักทิกเกอร์นะครับ นี่เลยบักทิกเกอร์ ตัวจริงเสียงจริงวันนี้ทิกเกอร์ทิกเกอร์โอเค นี่โชว์กล้องเลยแล้วเราไม่ได้เอากล้องมานานแล้วเออโชว์กล้องโชว์กล้องสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> หน้ามันโคตรเบื่อโลกเลย <laughs> อ้าวทิกเกอร์มานี่มานี่ นี่ มานี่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  มานี่เย้ย <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาของเล่นมันก่อน นี่นะครับทุกคนคือของเล่นของมัน ตอนนี้มันอยู่ใต้โซฟานะครับข้างใต้โซฟา นี่เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว <laughs> ซึ่งมันชอบเล่นมากเลยนะครับวันนี้ นี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ย นี่กระโดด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 ทิกเกอร์ทิกเกอร์มากระโดดทิกเกอร์ มาดิกระโดด เออ <laughs> ผมบอกแล้วมันดื้อกว่าเดิมไอตัวเนี้ยจริงๆไปอยู่กับกีตาร์แล้วทิกเกอร์ออกมา ออกมา อยู่ไหน เอ้าทิกเกอร์ เอ้าอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ มานี่ มานี่ดิ มาดิดิ มา มาดิ ลงให้ลงให้ลงให้ เออ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เหงาขนาดไหนไม่มีอะไรถ่ายแล้ว นี่นะครับสำหรับใครที่ถึงไอทิกเกอร์ไอทิกเกอร์ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ เพิ่มเติมคือมันดื้อกว่าเดิมนะครับ ดื้อกว่าตอนที่ถ่ายคลิปแรกนะครับ นี่มันดื้อกว่าเดิม เออ นั่นแหละทิกเกอร์ ไปไหนลูก มานี่ มานี่ก่อน ทิกเกอร์ ทิกเกอร์เอ้ย บักทิกเกอร์มาดิ มามามา มา มัน <laughs> ไม่กล้ามาแล้วอ่ะ <laughs> ไอทิกเกอร์ เออ มาแล้ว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  มาดิ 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 เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ เป็นไงครับ ความดื้อของมัน ดื้อมากเลย นี่ทิกเกอร์ อ่ะ ดูหน้า ดูหน้าเต็มๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า อ่ะไอ้นี่นี่มองกล้อง มองกล้อง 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 <laughs> มองกล้อง หน้าติดกล้องละ โอเค ไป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 มีใครเลี้ยงแมวเยอะบ้างครับ แล้วแมวทุกคนดื้อหรือเปล่านะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้โคตรดื้อ ตอนกลางคืนนั่งเล่นอะไรแบบกระโดดเล่นบ้างอะไรบ้าง ล่าสุดก็กัดสายหูฟัง iPhone ผมขาดไปนะครับไอ้ตัวนี้เอ้ามองหาไอ้เกอร์ มองอะไร เกอร์ เกอร์ ไอ้เกอร์ ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ <laughs> มันเป็นอะไรของมันอะอะไรฮัลโหลฮัลโหลเงื้อเงื้อ <laughs> เฮ้ย นี่เฮ้ยมันคือน่ารักแท้วะแต่ในความน่ารักนั้นแฝงไปด้วยความดื้อ <laughs> หลานลาเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนผมก็จะมาถ่ายทิกเกอร์ให้ทุกคนดูอ่ะกินน้ำเหรอซึ่งทรายหรืออะไรนะครับผมเอาไปไว้ข้างนอกนะทรายแมวหรือว่าอะไรนะครับพวกอาหารอะไรผมเอาไว้ข้างนอกแต่ว่าตอนนี้ผมถ่ายคลิปผมก็เลยเอามันมาในห้องก่อนนะครับเนาะเนาะทิกเกอร์เนาะเฮ้ยสนใจลูกหน่อยเฮ้ยแต่ว่าผมมีแผนที่จะทำคาเฟ่แมวนะครับที่แบบว่าทำเป็นห้องให้มันเลยนะครับแล้วก็จะมีแมวตัวอื่นมาก็รอติดตามกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเก้อเก้อเก้อมาบ๊ายบายเลยบ๊ายบายคนดูนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับจุ๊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 บ